ทำไมต้องยืน
เขาบอกเขาขอรูปคู่ก่อนรูปพี่เอา
จมูก
แต่โคตร
เออสูงแล้วสูงแล้ว คือเราต้องถอยห่างสักนิด
ถอยออกมา
มันไม่ได้
ซูมต้องเดิน
มันซูมต้องใช้ขาแล้วเนี่ยเพราะมันเป็นเด็ก นักสว่างเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวขอลองกล้องกัน
หนังใครชวนมาดูหนัง
ไม่ได้ถ่ายเลยมัวแต่หัวเราะ
นี่
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใครไม่รู้ ไหน
หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวมองกล้องหน่อยหนึ่งสองโอ้ยดีจัง
ไอ้บอลหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว
ทำไม ดีมาก
ดูแค่นี้ก็ดูไม่ออกหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวขอตัวแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับแล้ว
แล้วหัวใจอ่ะ
เอาทิ้งไว้แถวนี้แหละ ไปแล้วนะคะ
สวัสดี บ๊ายบาย
แล้วเราจะอยู่ทำไมพี่